นอนลงมา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้รู้หน้าที่นะคะ พอควานนั่งลงเลยอันดาก็จะมาถูเลยค่ะ
นอนลงเร็ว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  นอนลงนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนนอนลงนอนลงนอนลง
นี่จะนอนได้ไหมพ่อควานเอานอนได้ไหม
นอนลงเร็วนอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลงเร็วลงเดี๋ยวมา เดี๋ยวลงนอนลงเร็ว เดี๋ยวลงมา นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลงนอนลง
ยังหาท่านอนอยู่
นอนลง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 
นอนไหมพ่อควานบอก
นอนยังลงนี้นอนลงเร็วเร็วเร็วนอนลงเร็วเร็วเร็วนอนเลย เออมันก็ทับกูเนาะโอ้
<laughs> พ่อควานต้องลุกแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนทับ อ่ะ
ลงมาเลยลง
อุ้ย
นอนลงมาเลยนอนลงมาเลย นอนลงมาเลย นอนลงมาเลยลงมาเลย นอนลงมาเลย นอนลงมา นอนลงมาเลยนอนลงมา นอนเลย นอนลงดีเลย นอนลงเลยนอนลงเลยนอนลงเลยนอนลง นอนลงมาเลยนอนลงมาเลย นอนลงมาดีเลย รับลงมานี่รับลงมานี่ เร็ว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  รับลงมานี่นี่รับลงลงตุ้มลงตุ้มลง ลงนอนลงมา นอนเลยรับลงมาเลย นอนลงมาเลย
เออ นอนแล้ว สำเร็จแล้ววันนี้พ่อควานเอาอันดานอนได้ <laughs> ดูทำหน้านอนเฉยๆไม่เป็นนะคะ เหมือนขอบคนค่ะ ถ้าคนดื้อก็นอนเฉยๆไม่เป็นนะคะ มันก็จะดิ้นไปดิ้นมาค่ะ
ครับ ไม่ นอนดินอนนั่น นอนลงมาเลยนอนลงมาเลยนอนลงมา นอนลงมานอนลงมาเลย นอนลงมานอนลงมา
ไม่เอา
นอนลงมาเลยเลย ลงมาเลยนอนลงมาเลย
อันดาบอกไม่เอาพ่อควานนอนคนเดียวดีกว่า
นอนลงมาเลย
ไม่นอนกับพ่อควานนะ อันดาบอก
นอนลงมาเลย รับลงมาเลยรับลงมาเลยตุ้มเลยตุ้มเลย
เออ
อึดอืม
นอนแล้ว
นอนดีๆนอนดีๆ นอนดีๆ นอนลงมารถก็ออกมาเลยนอนลงมาเลย นอนดีๆนอนลง นี่รถเขาออก ไปไหนถอย
พ่อควานจะลอดท้องน้องอันดาแล้ววันนี้ วันนี้นะคะ
นอนลงมาเลยนอนลงมาเลยนอนลงเลยนอนลงเลย นอนลงนอนลงเลยนอนลงเลย นอนลงเลย นอนลงมาเลยนอนลงมา นอนลงมาเลย
แอ๊ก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 หน่อยแอ๊ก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 
นอนลงเลย ครับก่อนเร็วมานี่มา ครับดีๆครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับ ครับก่อนเร็ว ครับดีๆเสียงนะ ครับก่อนเร็ว ครับก่อนดีๆครับดีๆ
หิวไหมถามหิวไหม หืม
ดา
อันดาเร็ว ครับกันเร็ว
นี่
โตดใส่นะแม่วะ เอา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  เอา นอนแล้ว
จับคุยมึงวะจับคุยมึงวะจับคุยมึงวะ
เอาเตะ
เออ
เตะแล้วน่ะ
เอา
เออลูกอมหมด
เดี๋ยวนอนลง เดี๋ยวลงมาเร็ว
ขาไปดี
ครับก่อนเร็ว ครับดีๆครับก่อนนะ ครับอ่ะ ครับไปไหนอ่ะครับดีๆเร็ว
เอานอน
มันนอนยัง
เวลาบอกให้ครับก็นอน
โอ้ยพูดกันเนาะ
อันดาไม่ชอบกล้องข้างหน้าครับอันดาชอบข้างหลัง
นอนลงมาเร็วนอนลง นี่
กินลูกอมมาแม่ลูกอมลูกอมมาแม่
นี่จะมีเสียงกลหรือเปล่าอันดา
อักอันดาให้ลูกอมมาแม่ลูกอมมาลูกอม
อืม
อยากกินลูกอมลูกอมมาแม่ลูกอม
จะพูดเลยพูด
พูดไปได้หมด แล้วพูดกินอะไร มาจะคลิปละมัน
ยังไม่ได้ <laughs> เจ้าที่ ดิ้นอะไรฮะพ่อควานพาน้องทำอะไร
เดี๋ยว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  ล่วงล่วงเลย ล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยนี่ ล่วงเลยนี่
ครับก่อน เอ้ยลุกได้ไหมอ่ะลุกได้ไหม ลุกได้ไหม มาเร็วๆหาหามาม่าก่อนเร็วๆหาแม่ก่อนมาแม่ก่อนครับก่อน ครับไปดี ครับดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันค่ะวันนี้โอ้พี่เป๋ก็มาครับไปดี สวยๆ สวยๆไหม เอาเอาเอา ครับไปดีไม่เอา สวยๆอยากได้อะไร กินไหม มาม่าถูกเลขไหม ถูกถูกตัวไหน อ๋อเดี๋ยวถูกเองโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันค่ะครับก่อน ครับไปดี โอเค